สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair เย้ มาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ <laughs> ว่าจะไม่มีเวลาลงไม่มีเวลาลงก็แวะมาให้จนได้นะคะ ก็นะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนพร้อมกันกับนัทนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:11 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวนัทจะต้องออกจากบ้านแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศการเรียนในห้องเรียนพร้อมๆกันนะจ๊ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นในหมู่บ้านนัดเองนะคะ นี่ก็ฝนตกนะ โอ้ยถือกล้องมันจะลำบาก ฝนตกนะคุณผู้ชม บรรยากาศวันนี้คือฝนตกนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะ ไปเดี๋ยวเราขับรถไปโรงเรียนกัน ขออนุญาตขับรถก่อนต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ จะออกจากหมู่บ้านแหละ ทางออกอยู่ทางนู้น เบอร์จังละเอาละค่ะคุณผู้ชมถึงแล้วนะคะ เราจะเดินไปตึกเรียนกันนะคะ พยายาม กล้อง iPhone ใหม่อะคุณผู้ชมมันสั่นมากเลย <laughs> พยายามให้มัน ไม่สั่น อันนี้เป็นห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนของเรา นั่นโต๊ะนั่งเป็นเด็กหลังห้องนะคะ ก็คือสองห้องนี้จะเป็นห้องเรียนประจำที่เราเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องแลบ หาย อันนี้จะเป็นห้องแลบนะคะ ก็คือจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราต้องเรียนรู้ใช้งานนะคะ เครื่องต่างๆ แล้วก็เตียงค่ะ เตียงก็มีแบบปรับความสูงได้ ปรับไม่ได้ เราก็จะมาเรียนแลบ กันในห้องนี้นะคะ เรียนเลคเชอร์เสร็จแล้วก็มาเรียนแลบห้องนี้ ก็เป็นห้องเรียนประจำแค่2ห้องนี้นะคะ นี่นะคะ จะ9โมงแล้วเราเริ่มเรียน9โมงนะคะ ไปนั่งประจำที่ นั่งประจำที่
I don't feel it in my quads, even though I'm moving a little bit. I don't know. What do you think? Matt? Oh, thanks.
Can you move your quads?
My smooth leg. I shaved it today. It's all smooth.
It's all smooth and nice.
No, actually, I was very.
This is my lab partner. คู่แลบนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็ปล่อยให้ ทำแบบฝึกหัดนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็โอ้ยกล้องสั่นจากละโซ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราพักเที่ยงกันอยู่นะคะเพื่อนๆก็ พักเที่ยงกินข้าว ให้ดู ทุกคนก็กินข้าวส่วนนัทนะคะ นัดซื้อข้าวมาแล้วแล้วก็กินข้าวซื้ออะไรมาวะโพเคโบเป็นข้าวหน้าซูชินะคะ ก็ออกไปซื้อมาแล้วก็กลับมากินเพราะว่าระหว่างรอที่เรียนคาบต่อไปเนี่ยมีเวลาว่างถึง2ชั่วโมงเลย นี่แหละ
I mean, I moved it out of the way so I could read the question. Yeah. Like, yeah, don't do that.
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นคาบเรียนที่2ตอนบ่ายนะคะเริ่มเรียนตอนบ่ายโมง40นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มสอนแล้วนะก็แอบแอบถ่ายเอานะคะคุณผู้ชม เกรงใจเพื่อนๆในห้องแล้วก็เกรงใจอาจารย์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็ปล่อยให้เราลองฝึกปฏิบัติกันเองแล้วก็ได้ลองใช้เครื่องมือเซตค่าอุปกรณ์เครื่องมือของเราเองนะคะและนี่ก็แอบถ่ายมาเหมือนกันตอนนี้ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มนี้นะคะกำลัง ปรึกษากันว่าเราวัดเท้ายังไงนะวัดความขนาดเวลาสมมติเท้าบวมอย่างเงี้ยค่ะจะวัดยังไงหน้าพื้นที่ผิวนะบวมขึ้นมาเราจะวัดยังไงเถียงกันอยู่นะคะ
Show me. I do have it. I just asked her because, like, I did it the way I did it. Yes, that's what I did. That's what I did. And y'all were like, "No, you're wrong. You're gonna look at me and tell me that I'm wrong."
Say hi.
Hi.
กินข้าวหรือยัง
Hey, Kang Yang.
Did you have lunch? Did you have dinner? Did you eat?
Yes.
What did you eat?
Hey, poo poo. No, honey.
What? No.
No, not right. Cut, cut, cut. Don't play that.
ตอนนี้นะคะนัดก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนที่จะเลิกเรียนให้ทำให้ดูเลยเพราะว่ารีบพออาจารย์บอกว่ากลับบ้านได้นะ ก็คือรีบวิ่ง <laughs> รีบออกมารีบขึ้นรถเพราะว่าวันนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็อากาศหนาวนะคะ ทุกคนก็แบบอยากกลับบ้านนะมันขมุกขมัวทั้งวันนะคุณผู้ชมค่ะก็นั่นเลยค่ะ1วันของนัดนะคะ ไปเรียนก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบช่องนัดหรือว่าวิดีโอนัดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของนัดด้วยวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย